ปราสาทหินบ้านพลวงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนท่านที่ผู้ชมเห็นนะคะ ว่าตรงนี้นะคะจะมีรูปเทวดาอยู่นะคะ
ฤาษี
เหมือนกันนั่นแหละ ส่วนเสร็จ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะมีรูเป็นรูแห่งการรื้อค่ะ
สัญลักษณ์การรื้อ
ส่วนมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเป็ดค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวของเสือ กำลังถือแท่งไฟนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ก็จะเป็นส่วนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จก็จะมีต้นไม้งอกออกมา
ต้นโพไม่ใช่
เหมือนกันนะ
มันนานมาแล้ว
เหมือนกันนะ ส่วนมาอีกนิดนึงก็จะมีประตูที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือเป็นประตูหลอก
เออเป็นประตูด้านหลัง
ทุกคนจะสังเกตได้ว่า ส่วนตรงนี้จะยังสร้างไม่เสร็จแล้วสร้างเสร็จเฉพาะส่วนนี้นะคะ
อืม ตรงนี้มันพัง
เออใช่ แล้วตรงนี้ก็จะมีแมงมุมอยู่ด้วย <laughs> ส่วนมาอีกนิดหนึ่งค่ะ ก็จะเจอกับเด็กหญิงผกาทองเผา แล้วเราก็จะเจอประตูหลอก แล้วเราก็จะเจอเป็นช้างหมาแมวงูกระต่าย แล้วก็มีพญานาคอยู่ตรงนู้น
อืม
สามหัวอะไรก็ว่ากันไป
ประตูหลอกจะจะมีไม่เหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรูปช้าง แต่ทางนี้จะเป็นรูปอ่างู สาม
โอ้ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะ เราก็จะเจอเป็นสีทองค่ะ ซึ่งประตูบานอื่นนี้ไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นรอยนี้ด้วยเนี่ย โอ้ คุณผู้ชมคงสงสัยนะคะ ว่าทำไมตรงนี้มีร่องรู คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันมีเด็กชายคนนึงเขาซุกซนมาก เขาเอาหัวเนี่ยมาใส่ร่องรูตรงนี้จนมันติด แล้วก็เกิดเป็นเรื่องนะคะ อันเนี้ยปัจจุบันนะคะ ที่เหลือนี่คือสมัยก่อนหมดเลย โอ้คุณน้องเจอข้ามงูค่ะท่านผู้ชม ตามกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาเข้าใน
นู่นน่ะสองอันเลยน่ะ
ในนี้นะคะ
ไหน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 
สองอันเลย
เรามีงูนะ มันมีคราบงูก็ต้องมีงู
เข้าไปดิ
ถ้าเราเจองู
ไหน
เนี่ยคาบงูสองอัน
งูมันลอกคราบ
เชื่องเลยว่ามันเป็นเลย
เรามาเจอคราบงูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
สามอันนะคะท่านผู้ชม
หนึ่ง
สี่ด้วย
สอง
สามตรงนู้น
สาม
สี่
แล้วก็สี่ไปดูข้างบนนะครับดูข้างบนดูดูดู
เฮ้ยเริ่มหน่อยสิ
น่า
ไหนสามเอา